แต่ถ้าเชลซียื่นข้อเสนอ 120 ล้านยูโรนะครับซึ่งข้อเสนอแรกที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้คือ 100 ล้านยูโรเนี่ยโดนปฏิเสธเขาบอกว่าถ้าเป็น 120 ล้านยูโรในดีลลูคาคูเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากที่อินเตอร์มิลานจะปฏิเสธข้อเสนอนะครับคือซัมเมอร์นี้อาจจะไม่เอาเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วกลายเป็นว่าลูคาคูเนี่ยคือ ตัวเลือกสำรองที่เชลซีอาจจะยื่นข้อเสนอนะครับ
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซีนะครับ รวมไปถึงตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาในช่วงของ Blues Today ครับ เราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารของเชลซีซึ่งวันนี้โอ้โหมีเรื่องของโรเมลูลูคาคูเยอะมากๆนะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนเลยฮะ ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki เหมือนเดิมครับ ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ รวมไปถึงขอบคุณสิงห์ World of Football ด้วยนะครับ ใครอยากจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของสิงห์ก็แนะนำสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงยูสุโซดานะครับเรื่องราวของโรเมลูลูคาคูเมื่อวานนี้โอ้โหเป็นข่าวต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับ แต่ถ้าให้สรุปโดยรวมนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ข่าวจากหลายๆสำนักเลยฮะแต่ว่าถ้าให้สรุปโดยรวมตอนนี้นะครับ ถ้าแฟนเชลซีมาถามผมว่าเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าเชลซีนะสนใจโรเมลูลูคาคูจริงๆนะครับ แล้วก็กลายเป็นพลิก ตอนนี้กลายเป็นว่าลูคาคูเป็นกองหน้าเรียกว่าเป้าหมายหมายเลขหนึ่งของเชลซีแล้วนะครับ แต่ถ้าข่าวอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมไล่ให้เลยนะฮะในทุกสำนักเลย อย่างฟาบริโซโรมาโน่เนี่ยเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้เชลซียื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในส่วนของลูคาคูแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวภายในสโมสรครับ ค่าตัวเนี่ย100 ล้านยูโร แล้วก็บวกกับมาร์กอสอลองโซแต่ข้อเสนอถูกปฏิเสธ เพราะอินเตอร์ต้องการเก็บลูคาคูไว้ต่อไปนะครับ เขาบอกว่า เชื่อว่าเชลซีน่าจะลองยื่นข้อเสนออีกครั้งนะฮะปัจจุบันเนี่ยลูคาคูมีสัญญากับทีมจนถึงปี 2024 นะก็ได้ค่าเหนื่อยประมาณ 7.5 ล้านยูโรต่อฤดูกาลนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นครับสื่อที่น่าเชื่อถือได้อย่างดิมาซิโอก็บอกครับว่า แต่ถ้าเชลซียื่นข้อเสนอ 120 ล้านยูโรนะครับซึ่งข้อเสนอแรกที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้คือ 100 ล้านยูโรเนี่ยโดนปฏิเสธ เขาบอกว่าถ้าเป็น 120 ล้านยูโรในดีลลูคาคูเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากที่อินเตอร์มิลานจะปฏิเสธข้อเสนอนะครับ ขณะที่ในตัวของลูคาคูเองเนี่ยก็ยังปฏิเสธที่จะย้ายมาอยู่กับเชลซีครับ แต่ว่าถ้า 120 ล้านในอินเตอร์อาจจะเปิดใจก็ได้ ส่วนทางสกายสปอร์ตไปตีข่าวว่าอินเตอร์มิลานเนี่ย ก็แอบไปมองดูวานซาปาต้ากองหน้าของอตาลันต้านะครับ คือเขามองว่าคนนี้จะเข้ามาแทนที่ของโรเมลูลูคาคู ซึ่งมันก็มีข่าวเพิ่มเติมจากสกายสปอร์ตเขาบอกว่า ลือไปถึงขั้นว่าแทมมี่อับราฮัมครับอาจจะสลับไปอยู่กับอตาลันตาเพื่อเป็นตัวแทนของดูวานซาปาต้านะครับแต่นี้เป็นสื่ออย่าง Sky Sports ซึ่งผมว่าก็ข่าวนี้นะตัวประเด็นนี้ผมว่าฟังหูไว้หู ขณะที่ในสื่ออย่าง The Athletic นะครับนักข่าวชื่อดังนะครับของ The Athletic เขาก็พูดถึงกรณีของโรเมลู ลูคาคูไว้อย่างน่าสนใจเหมือนกันนะครับ นักข่าวที่ชื่อว่าโดมินิกไฟฟิลนะครับซึ่งเป็นนักข่าวเก๋าเลยฮะของ The Athletic ที่ อยู่กับ The Athletic หรือว่าเขียนคอลัมน์ทั้งใน Guardian เนี่ยกว่า 20 ปีเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของโรเมลู ลูคาคูไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าเชลซีอ่ะเหมือนกับถอดใจครับกับการเซ็นสัญญาเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแล้วก็คือซัมเมอร์นี้อาจจะไม่เอาเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วกลายเป็นว่าลูคาคูเนี่ยคือ ตัวเลือกสำรองที่เชลซีอาจจะ ยื่นข้อเสนอนะครับสังเกตไหมฮะทุกสื่อแทบจะเรียกว่าเบนไปที่โรเมลู ลูคาคูแล้วก็มันแสดงให้เห็น ว่าเชลซีจะเอาลูคาคูจริงๆนะครับขณะที่ในสื่อของท้องถิ่นของอินเตอร์มิลานเนี่ยเขาก็บอกว่า คือการที่มันไม่มีข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาในรายของเลาตาโรมาร์ติเนสนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่า อินเตอร์ตั้งค่าตัวเลาตาโรมาร์ติเนสไปที่77ล้านปอนด์เนี่ยปรากฏว่ามันไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนอเข้ามานั่นหมายความว่าอินเตอร์อาจถูกบังคับต้องปล่อยลูคาคูให้กับเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งข่าวนี้มันเป็นไปได้ครับเพราะก่อนหน้านี้ผมเคยบอกไปแล้วว่าอินเตอร์เหมือนยังเป็นหนี้อยู่ ก่อนหน้านี้ถึงแม้จะขายอาชาฟฮาคิมี่ไปถึง 70-80 ล้านยูโรแต่เหมือนอินเตอร์ต้องการเงินอีกประมาณอยู่ในช่วงระหว่าง 50-80 ล้านยูโรซึ่งมันไปพอดีเป๊ะกับค่าตัวของโรเมลู ลูคาคูพอดีเลยนะครับก็ต้องดูครับในเคสของลูคาคูสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าในเคสของโรมาโน่เนี่ยก็คือโรมาโน่บอกว่า100ล้านยูโรเนี่ยโดนปฏิเสธไปแล้วนะ100ล้านบวกทาง ด้านของอลองโซโดนปฏิเสธไปแล้วแล้วเขาก็เชื่อครับว่า ทางเชลซีจะยื่นข้อเสนออีกแน่นอนนะครับทั้งใน Sky Sport ก็บอกแบบนั้นนะครับก็ต้องรอติดตามครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรเชลซีจะยื่นข้อเสนอ120ล้านยูโรอย่างที่ว่าหรือเปล่าหรือว่าอินเตอร์จะไปดึงดูวานซาปาต้าอย่างข่าวที่บอกหรือเปล่านะครับต้องคอยติดตามนะสำหรับในดีลของ โรเมลู ลูคาคูนะครับ ดิมาซิโอเนี่ยยังบอกเลยครับว่าเชลซีน่าจะยื่นข้อเสนอให้กับลูคาคูแล้วก็อินเตอร์มิลานเนี่ยในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าซึ่งเชื่อว่าวันนี้เดี๋ยวเราก็คงได้ตามข่าวลูคาคูกันทั้งวันอีกนะครับอ่ะก็เดี๋ยวติดตามครับหลักๆก็คือเนี่ยฮะ The Athletic นะดิมาซิโอแล้วก็ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับอ่ะรอลุ้นครับว่าจะเป็นยังไงส่วนในมุมของแมตต์ลอบ้าง นะครับแมตต์ลอก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันครับแมตต์ลอบอกว่านะครับอันนี้เราฟังในหลายๆมุมนะฮะใน tier ต้นๆเนี่ยแมตต์ลอบอกว่าลูคาคูเนี่ยยังยืนยันว่าจะเป็นคนตัดสินใจอนาคตของตัวเองครับว่าจะไปหรือไม่ไปนะฮะ แทนที่สโมสรหรือเอเย่นนะครับคือเขาเป็นใหญ่สุดคือเอเย่นหรือสโมสรต่อให้ตัดสินใจยังไงเขาจะตัดสินใจด้วยตัวเอง และรวมไปถึง ความคิดของคุณแม่เขาด้วยเขาบอกความคิดของคุณแม่เขาอาจจะเป็น key สำคัญ ที่ลูคาคูจะอยู่หรือย้ายต่อ อันนี้เป็นข้อความจากแมตต์ลอนะครับ นี่ผมเล่าแทบจะเรียกว่าทุกสื่อครบนะฮะขณะที่แมตต์ลอก็เพิ่มเติมครับเขาบอกว่าตอนนี้เชลซียังเจรจาต่อรองเรื่องค่าตัวกับอินเตอร์มิลานในเรื่องของโรเมลูลูคาคูครับก็เขาบอกว่ามันก็มีแนวโน้มเหมือนกันนะครับว่าผู้เล่นอาจจะ ตกลงย้ายมาเชลซีก็ได้นะฮะแล้วก็ข้อตกลงหรือว่าดีลนี้ยังมีความเป็นไปได้นี่คือข้อความจากแมตต์ลอนะครับอันนี้คือล่าสุดเลยโหตามกันแบบมันแน่นอนนะฮะสำหรับในดีลของโรเมลูลูคาคูหลายคนก็เสียงแตกครับอยากได้หรือไม่อยากได้เอาเป็นว่าผม มีหน้าที่ที่จะมาอัปเดตเล่าให้ฟังที่เหลือเนี่ยมันอยู่ที่ ลูคาคูแล้วครับว่าจะมาหรือไม่มานะครับก็ตอนนี้กำลังเจรจาต่อรองกันนะระหว่างเชลซีกับทางโรเมลูลูคาคูเชื่อว่าวันนี้น่าจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับที่เหลือนอกจากดีลของลูคาคูที่โอ้โหเนี่ยเล่ามาเนี่ยเกือบจะ10 นาทีแล้วนะครับก็มีเรื่องของชูสคุนเด้อาจจะซาซาลงไปบ้างสกายสปอร์ตเขาก็ตีข่าวครับว่าเซบีย่าเนี่ยได้เหมือนถามไปถึงเชลซีว่าเฮ้ยจะเป็นไปได้ไหมกับชูสคุนเด้ถ้าค่าตัว70ล้านยูโรอันนี้เรียกบอกว่าชักเยอะแล้วฮะเซบีย่านี่ได้คืบยาวศอกนะครับซึ่งฝั่งเชลซีเนี่ยก็แน่นอนเขาก็บอกว่าไม่ต้องการที่จะจ่ายเงินเยอะขนาดนั้นนะฮะสำหรับกองหลังรายนี้ก็อันนี้ก็ยังเป็นดีลที่ยังเจรจาต่อไปเพราะว่าล่าสุดเนี่ยในดีลของซูม่าไม่น่าจะไปถูกรวมกับชูสกุนเด้แล้วขณะที่เวสต์แฮมก็เหมือนจะถอนสมอแล้วนะครับน่าจะเป็นเรื่องของค่าตัวและค่าเหนื่อยที่มันเยอะไปด้วยแล้วก็เวสต์แฮมก็คงไม่เอาแล้วนะครับกรณีของเคิร์สซูม่าขณะเดียวกันในสกายสปอร์ตก็ยังตีข่าวครับเชลซีก็อาจมองถึงการเป็นไปได้ในการต่อสัญญานะฮะอันนี้ใช้คำว่าต่อสัญญากับแทมมี่อับราฮัม แล้วก็ ถ้านะครับ อาจจะเป็นการปล่อยยืมตัวคือต่อสัญญาแล้วปล่อยยืมตัวนั่นคือเป็นสิ่งที่เชลซีสามารถทำได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นไงผมว่าข่าวของ Sky Sport มันเหมือนกับจะบอกทิศทางว่าเฮ้ยถ้าลูคาคูมาสิ่งที่ทำได้กับแทมมี่อับราฮัมคือ ยังอยู่ในแผนต่อสัญญาแล้ว ปล่อยยืมนะครับผมว่า Sky Sport จะอธิบายในลักษณะแบบนี้นะฮะขณะที่ดีลของดีแคนไรซ์กันบ้างแมตต์ลอบอกว่าเวสต์แฮมตั้งค่าตัวดีแคนไรซ์ไว้มหาโหดโหดเปิดหีบเหมือนเดิม100ล้านปอนด์นะครับเพื่อเป็นการกันไม่ให้เชลซียื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการซื้อ ทางด้านของดีแคนไรซ์นะครับแต่ทั้งเชลซีและเวสต์แฮมก็รู้ดีครับว่า ค่าตัวของดีแคนไรซ์จะ drop ลงในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับก็ดูแล้วซัมเมอร์นี้นี่ อย่างที่บอกครับเงินมาผ้าหลุดแต่ เวสต์แฮมบอกว่าต้อง100 ล้านปอนด์เท่านั้นที่เหลือเนี่ยแมตต์ลอยังขยายเพิ่มเติมว่าดีแคนไรซ์จะกลับมาซ้อมปรีซีซั่นกับเวสต์แฮมแล้วนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวนะครับแมตต์ลอก็ย้ำอีกครั้งว่าทาง ด้านของดีแคนไรซ์ปฏิเสธข้อเสนอที่สโมสรยื่นมาให้2ครั้งแล้วแต่ดูเหมือนว่าดีแคนไรซ์จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่กับเวสต์แฮมต่อแล้วก็ดูเหมือนว่าจะยังทุ่มเทให้กับสโมสรเหมือนเดิมก็น่าจะแสดงความเป็นมืออาชีพคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอกลับมาไม่ซ้อมคือมันแตกต่างกับน่าจะแตกต่างกับแฮร์รี่เคนนะครับแต่ว่าในกรณีของแฮร์รี่เคนเนี่ยเหมือนเขาไปสัญญาใจสัญญาลูกผู้ชายกันเอาไว้แล้วครับมันก็เลยทำให้ ในกรณีของแฮร์รี่เคนเนี่ยมันก็เลยอาจจะแตกต่างกับดีแคนไรซ์เล็กน้อยนะครับที่เหลือก็มันยังมีข่าวถึงวิลล่านะครับที่ยังสนใจแทมมี่อับราฮัมอาจจะยืมตัวจากเชลซีอันนี้ผมว่าก็อยู่ที่ทิศทางของลูคาคูนะครับที่เหลือเนี่ยข่าวอื่นๆนะครับของเชลซีเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะฮะโอ้โหเล่ามาเกือบเรียกว่า10 นาทีนี่เชลซีล้วนๆดีลของลูคาคูนะฮะของแทมมี่อับราฮัมนะครับชูสคุนเด้แต่หลักๆ 80% เนี่ยเป็นเรื่องของลูคาคูก็ต้องตามให้ดีนะฮะที่เหลือเรื่องของแฮร์รี่เคนอัปเดตล่าสุดไม่มาซ้อม2วันแล้วจ้าไปแน่นอนนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยไม่มีความตั้งใจที่จะกลับสเปอร์แล้วอันนี้ข่าวจาก The Athletic นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้สโมสรได้ยืนยันไว้ว่าแฮร์รี่เคน ไม่ได้มาซ้อม2วันแล้วแล้วก็ล่าสุดจาก ทาง Independent นะครับบอกว่าแฮร์รี่เคนกำลังพิจารณาที่จะขอขึ้นบัญชีขายกับสเปอร์ในขณะเดียวกันก็มองถึงความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดการณ์กันทั้งผมและคุณผู้ชมก็คือแฮร์รี่เคนมุ่งจะไปแต่แมนซิตี้อย่างเดียวและดูแล้วถ้าสเปอร์จะเจรจา ธุรกิจเชลซีข้ามมาเลยหลายคนฟังข่าวแล้วอาจจะคิดทำไมเราไม่ไปหาแฮร์รี่เคนสังเกตไหมฮะแฮร์รี่เคนงอแงขนาดนี้เชลซีเหมือนไม่อยากทำธุรกิจแล้วก็แทนที่แฮร์รี่เคนงอแงเนี่ยเชลซีจะลงไปสู่ตลาดแฮร์รี่เคนกลับไปมีข่าวกับลูคาคูด้วยซ้ำนะครับส่วน The Athletic ตีข่าวในช่วง เกือบจะเช้าบ้านเราเนี่ยบอกว่าแมนซิตี้จะทุ่มเงินจากที่100ล้านปอนด์ก่อนหน้านี้โดนปฏิเสธเพิ่มเป็น130ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญาแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับที่เหลือมี big deal ใหญ่ๆนะฮะสเปอร์นี่สงสัยรู้ว่าต้องปล่อยแฮร์รี่เคนก็เลยไปเสริมทัพได้คริสเตียนโรเมโรครับกองหลังดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาวัย 23 ปีเขาเป็นนักเตะที่ได้แชมป์โคปาอเมริกาด้วยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองก็ ยืนยันการเซ็นสัญญาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็น่าจะเดินทางมาอังกฤษในอีกไม่กี่วันข้างหน้าค่าตัวอยู่ที่50ล้านยูโรนะครับแล้วก็มีโอกาสเพิ่มออปชั่นอีก5ล้านยูโรก่อนหน้านี้มีข่าวว่าบาร์ซ่ามาเบียดแย่งแต่โรมาโน่บอกว่าบาร์ซ่าไม่ได้แจมกับดีลนี้ก็ไม่แปลกครับเพราะว่าบาร์ซ่าช่วงหลังดูเหมือนไม่ค่อยมีตังค์50ล้านยูโรไม่ต้องคิดเลยครับบาร์ซ่าไม่จ่ายแน่นอนขณะที่อตาลันต้านะครับพอเสียคริสเตียนโรเมโรไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปได้เมริตเดมิราวกองหลังยูเวนตุสมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นอีก30ล้านยูโรซึ่งเป็นออปชั่นที่ไม่ได้บังคับนะครับก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วจะซื้อด้วยหรือเปล่านะฮะสำหรับทางเมริตเดมิราวนี่คือข่าวใหญ่ๆในตลาดซื้อขายที่เหลือก็ The Athletic ยืนยันว่ากรานิตชาก้าต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลนะครับจากที่จะย้ายไปโรม่าจำได้ไหมที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าโรม่าแหมใจไม่สู้ครับจ่ายน้อยก็ทำให้สถานการณ์พลิกแล้วก็กรานิตชาก้าจะต่อสัญญากับอาร์เซนอลจนถึงปี 2024 นะครับส่วนในดีลของแจ็คเกริชเนี่ยนะครับก็ดูแล้วน่าจะ เสร็จแมนซิตี้อีกรายเหมือนกันนะครับดูแล้วเขาบอกว่าน่าจะและเขาบอกว่าเหมือนกับซิตี้จะเจรจากับเคนแล้วก็น่าจะตามด้วยแจ็คเกริชที่เหลือเพิ่มเติมวันนี้ข่าวเยอะหน่อยนะฮะฟังไว้แล้วก็เป็นทีมอื่นก็ฟังไว้แล้วก็เป็นความรู้ไปก็ฟาบินโญ่ต่อสัญญายาวกับลิเวอร์พูลแล้วฮะจนถึงปี 2026 ช่วงนี้ลิเวอร์พูลนโยบายไม่ซื้อครับเน้นต่อสัญญากับผู้เล่นตัวหลักวันก่อนก็ต่อเทรนต์ไปแล้วคราวนี้มาต่อกับทางฟาบินโญ่นะครับแล้วก็ที่เหลือก็มีราฟาเอลวารานนะครับ จะมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็จะ complete ทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับโอ้โหวันนี้ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะเรียกว่าครบครันเลยครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทแล้วก็เรามาลุ้นกันในส่วนของดีลลูคาคูใครมีความเห็นอย่างไรเรื่องดีลของลูคาคูนะครับ แสดงความเห็นใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะฮะยังไงผมตามให้ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook ด้วยนะฮะปาล์ม3บาท5บาทวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจรวมไปถึงขอบคุณสิงห์ World of Football ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ